งาน Foodies Fest by เพจแดกดึก หนึ่งร้อย บาท ซื้อร้านไหนได้บ้าง ไปดูกันค่ะ ร้านแรกราชาเกี๊ยว เกี๊ยวหมูแดงตัวละสิบบาท เกี๊ยวหมูแดงห้าตัวจ้ะ ร้านต่อไปบะหมี่ก้วงค่ะ เอาบะหมี่รวมแห้งหนึ่งกล่องจ้ะ บะหมี่หมูแดงหมูกรอบหกสิบบาทค่ะ ขนมตะโก้คุณยายทองคำชิ้นละยี่สิบบาท ซื้อสามฟรีหนึ่งค่ะ ต่อไปร้านปังเวอร์เค้กไก่หยองสองลูกหกสิบบาท มารีมีหอย แมงกะพรุนหัวกระสุนตัวละหนึ่งร้อยบาท นี่ไปเดินช็อปมาแล้วค่ะ ได้ของมาเยอะแยะเลย ในงานนะคะ ของราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบหกสิบ บาทเท่านั้นเอง และงาน Foodies Fest by เพจแดกดึกนะคะ จัดถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ที่เซ็นทรัลอยุธยาชั้น G นะคะ แล้วพบกันที่งานค่ะ